กลับมาสนทนากันต่อในช่วงท้ายของตรงประเด็นเย็นวันจันทร์นะครับ ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์หุ้น จะพูดว่าเซียนหุ้นเจ้าของ Pocket Book ที่ชื่อว่าออมจากน้อยเป็นร้อยล้าน ที่ชื่อว่าคุณกิติชัย เตชะงามเลิศนะครับ เราจะพูดคุยกันถึงภาพรวมเศรษฐกิจของปี หกห้า ในมุมมองของนักเล่นหุ้นอย่างคุณกิติชัย เขามีมุมมองอย่างไร ตอนนี้สายพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับ คุณกิติชัยครับ
สวัสดีค่ะคุณกิติชัยค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ
ขอบพระคุณ
ครับผม
ภาพรวมของธุรกิจปีนี้ครับ
ค่ะ
คุณกิติชัยครับ
ปีนี้ปีหน้า <chuckles>
ปีนี้ไงฮะปี
พูดถึง
เออจะ
หกห้าฮะเรา
เศรษฐกิจของ
ปีหกห้า
พูดถึงปีหก
หก
ประเทศไทยโดย
ห้าครับ
ห้า
รวมอย่างนี้แหละครับผม
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าคือเศรษฐกิจเราเนี่ยค่อนค่อนข้างแย่พอดีประเทศไทยเราเนี่ยเศรษฐกิจหลักๆคือ
ท่อง
พึ่งพาการส่งออกกับพึ่งพาเรื่องการท่องเที่ยวแต่เรื่อง
ครับ
ค่ะ
การส่งออกเนี่ยปีนี้ถือว่ายังทำได้โอเค
อืม
ค่ะ
มันก็เป็นเป็นก็เป็นตัวจักรหลักที่ยังช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยไว้ไว้ได้ไว้ได้บ้างแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าขณะที่การท่องเที่ยวปกติเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณสามสี่สิบล้านคน
อืม
แต่ปีนี้มันมัน
หายไป
น้อยมากไม่ไม่ถึงล้านคนเอาไว้กันเถอะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวไอตัวคนไทยที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ว่า เอส เอ็ม อี หรือว่าหรือคนที่แบบมีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นรับจ้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็เดือดร้อนกันไปหมด
ครับ ครับ
งั้นทำให้เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยค่อนข้างแย่เมื่อเทียบกับประเทศอื่น
อืม
ทั้งที่ว่าตอนปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยเราแย่มากปีนี้เราควรจะเด้งขึ้นมาได้พอสมควรก็เด้งก็แทบจะไม่เด้งเลยขณะที่ประเทศอื่นในในโลกนี้หรือกระทั่งในอาเซียนก็ตามเนี่ย
อืม อืม ครับ
ปีนี้เขาเด้งกันหมดมีเราอะแย่ที่สุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
บิตคับจะมาแรงไหม
แล้วก็มองปีหน้าก็ยังมีความเสี่ยงเพราะว่าอย่างโอมิครอนเข้ามาเนี่ยฮะมันก็ทำให้แบบว่าคือนักท่องเที่ยวที่เราคาดหวังว่าจะเข้ามาปีหน้าค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตามฝันละตอนนี้มันก็ทำให้เอ่อตัวเศรษฐกิจไทยเราก็คงได้รับผลกระทบผมเชื่อว่านักถ้าโอมิครอนระบาดทั่วโลกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นักเอ่อนักวิเคราะห์คงต้องมามานั่งปรับคาดการณ์ จี ดี พี ของประเทศไทยที่ที่คิดว่าปีหน้าจะโตขึ้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะต้องปรับตัวเลขให้มันลดลงเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่จะคิดว่าจะลงทุนเนี่ยก็ต้องตระหนักในเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะมันเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผล
ค่ะ
อืม
กระทบกับ
ค่ะ อ่าก็
ราคาตัวสินทรัพย์ไม่ว่าเป็นหุ้นหรืออะไรก็ตามและปีหน้าแนวโน้มของดอกเบี้ยทั่วโลกเนี่ยมันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยเราก็คงไม่พ้นคงอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
หนึ่งหรือสองครั้ง
อืม
เพราะปีหน้าเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าอเมริกาเนี่ยก็คงขึ้นดอกเบี้ยสองสามครั้งอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยพวกสินทรัพย์หลายๆอย่างเนี่ยจะได้รับผลกระทบในทางที่ไม่ค่อยดี อย่างเช่นคนที่ถือพวกตราสารหนี้อะไรพวกนี้
ครับ ครับ
โดยเฉพาะตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยจะได้รับผลกระทบค่อนข้างแรง
อืม
คือราคาของตราสารหนี้พวกนี้ก็จะลดลง
ครับ
ในในช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยคนที่ถือตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้ควรจะต้องรีบทยอยขายซะก่อน
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อืม
อาจจะเปลี่ยนมาเป็นถือตราสารหนี้ระยะสั้นแทน เพราะว่าเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะที่
ส่วนที่ครับผม
ค่ะ ค่ะ ที่คุณกิติชัยพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ท่านผู้ชมต้องเกิดคำถามแน่นอนเลยว่า คุณกิติชัยบอกว่าทุกที่เนี่ยเขาฟื้นตัวหมดแล้ว แต่ประเทศไทยยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่ คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
จริงๆก็เป็นบทเรียนให้คนไทยว่าเวลาที่เราจะมีผู้นำหรือหรือถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยบางทีเราต้องให้ความสำคัญกับคนที่จะมาเป็นผู้นำของรัฐบาล
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะเพราะว่าอย่างเช่นอย่างเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไปเทียบเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจของประเทศต่างๆในโลกนี้หรือว่ากระทั่งในอาเซียนก็ตามเนี่ยเราถือว่าเราก็มีการเติบโตของเศรษฐกิจนี่ถือว่าแย่มากถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน
อืม ครับ
ค่ะ
เวียดนามเนี่ยสมัยก่อนเมื่อประมาณสักเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยค่าแรงเขาประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าแรงคนไทยฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ค่าแรงเขาขึ้นมาประมาณสักสี่สิบละ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยละเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการเติบโตของของเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยพุ่งแรงมากนะครับ
อืม ครับ พุ่งแรงมากใช่
หรือหรือเทียบกับเอ่อของ จี ดี พี ของจีนก็ตาม จี ดี พี ต่อหัวของจีนเนี่ยเมื่อสักเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยเอ่อ จี ดี พี ต่อหัวของคนจีนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดสอง เท่าของของคนไทยตอนนี้มัน หนึ่งจุดหก แล้วอัน
อืม
อืม
นี้อันนี้เราจะเห็นเลยว่ามันมันคุณคุณภาพของตัวผู้นำของรัฐบาลเนี่ยเราคนคนไทยควรจะให้ความสำคัญเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบกับเอ่อความเป็นอยู่ของพวกเราเศรษฐกิจของ
เป็นอยู่ อืม
อืม
พวกเราทั้งในระยะสั้นระยะยาวเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ถ้ามีการเลือกตั้งเราก็คงจะต้องเลือกหาพรรคการเมืองที่ที่คิดว่าจะไปเลือกผู้นำรัฐบาลที่ดี
อืม
มิฉะนั้นเนี่ยเราประเทศไทยเรามันจะมันมันจะแบบเอ่อตามหลังประเทศอื่นอาเซียน
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเรายังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกไม่อีกไม่เกินสิบปีผมคิดว่า จี ดี พี ต่อหัวของคนเวียดนามคงจะเท่ากับคนไทยละ
อืม
อืมค่ะ
ซึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับเพราะเพราะเอ่อประเทศที่เคยล้าหลังเราเยอะๆตอนหลังก็ตามไล่ตามเรา
ไล่ตามเราทันแล้วอืม
ทันเกือบหมดแล้ว
ค่ะ
และตอนนี้เรากลายกลายเป็นว่าเราตามตามเขาไม่ทันละ
ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าคุณกิติชัยเห็นว่าการเมืองเนี่ยส่งผลโดยตรงกับเศรษฐกิจเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับส่งผลอย่างมากเลยครับผมคิดว่าเพราะว่าเพราะการเมืองที่ดีผู้นำรัฐบาลที่ดี
อืม อย่างมากเลย
มันก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นของคนคนในประเทศ แล้วก็แล้วก็มีกะถ้าผู้นำที่มีความสามารถเนี่ยก็จะก็จะนำพวกเอ่อพวกเงินทุนไหลเข้าเข้ามาที่จะมาเข้ามาลงทุนก่อสร้างกิจการมาขยายกิจการในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเราจะเห็นว่าอย่างล่าสุดเนี่ยบริษัทที่ทำพวกทำพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปที่เวียดนามไปที่
อืม เวียดนาม
ใช่
มาเลเซีย
ค่ะ
ใช่
ขณะที่เราเนี่ยเราเขาเขาเขาไม่สนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเรา
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
มันบางทีสิ่งพวกนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญที่จะทำให้คนไทยมีอ่ามีงานทำ
ครับ
ค่ะ
มีรายได้ต่อมีรายได้ต่อหัวมากขึ้นอะไรพวกนี้ถ้า
ครับ
ค่ะ
มีคนต่างชาติมาลงทุนในประเทศเยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ
คุณกิตชัยคิดว่า
ครับอันนี้ จริงอยากฝากฝากเพื่อนๆว่าเออถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยคงจะต้องดูดูกันหน่อยเลือกกันหน่อยว่า
ครับ ผู้นำที่จะต้องมีวิสัยทัศน์
ถ้าเราเลือกพรรคนี้ใครจะมา
อืม
<chuckles> ค่ะ
อ่าแล้วก็คนถ้าถ้าถ้าเราคิดว่าจะได้ผู้นำที่ที่ที่แบบไม่มีความสามารถในการบริหารนี่เราก็ต้องพิจารณาหน่อยหนึ่งเพราะว่า
อืม
เจ็ดแปดปีที่ผ่านมาก็เราก็มีบทเรียนแล้วว่าเศรษฐกิจไทยเราเนี่ย
มันไม่ไปไหนเลยแย่อืม
แย่กว่าชาวบ้านเขาเอาเอาเอาดูค่าเงินบาทนี่เห็นชัดสุดเลยครับ
ครับ
ต้นปีเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่าเงินบาทอยู่ที่สามสิบตอนนี้เออเงินบาทเราอยู่ที่สามสิบสามบาทห้าสิบกว่าตังค์
อืม
อืม
อะไรเงี้ยคือค่าเงินบาทเราอ่อนไปตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับค่าเงินค่าเงินที่อ่อนลงประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ๊ยสูงมากค่ะ
อืมอืม
อืมค่ะ
เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเอ่อที่เขาที่เขาอ่อนตัวเมื่อเทียบกับเงินของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ไม่เยอะนะฮะ
ค่ะ
อืม
อุ๊ยแล้วสำหรับดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยล่ะคะ
อ่า
นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กันว่าปี หกห้า นี่อาจจะเห็นที่ พันแปดร้อยสามสิบ ด้วยซ้ำไป
เออ
มันเป็นไปได้หรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ไหมครับ
มันมองดีเกินไปหรือเปล่า
คือ คือคือความความคิดผมของผมผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับตลาดเพื่อนตลาดหุ้นในประเทศอื่นโดยเฉพาะเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเวลาเวลาลงทุนในหุ้นส่วนมากเราจะดูที่ พี อี
ครับ
ค่ะ
พี อี ของตลาดหุ้นในประเทศไทยเรานี่ถือว่าสูงมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเรา
อืม
อืม
ถือว่าสูงหรือก็เทียบกับประเทศอื่นในโลกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถือว่าสูงเลย
ค่ะ
อืม
เอ่อการการที่เอ่อตลาดหุ้นเรายังอยู่ในราคาที่สูงได้เพราะว่าช่วงหลายปีนี้ดอกเบี้ยต่ำและคนไทยเนี่ยมีสภาพคล่องสูงคนที่มีคนที่มีเวลมีความมั่งคั่งสูงเนี่ย
ครับ
มันยังมีอยู่จำนวนมากแล้วแล้วแล้วคนเหล่านี้หลายคนก็ไม่ไม่อยากหรือไม่กล้าที่จะไปลงทุนต่างประเทศส่วนมากก็จะลงทุนในในประเทศไทยแล้วก็อาจจะซื้อซื้อหุ้นไทยหรือว่าอาจจะซื้อกองทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออเพราะอาจจะแบบไม่ได้ศึกษาเรื่องเอ่อเรื่องตลาดหุ้นต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบมีสภาพคล่องเหลือเฟือที่จะมา อุดหนุนให้ทำให้ราคาหุ้นไทยเนี่ยมันยืนอยู่ที่ระดับราคาที่มันสูงกว่าที่ควรจะเป็น
อืมค่ะแสดงว่าณวันนี้ก็สูงกว่าที่ควรจะเป็นแล้วใช่ไหมคะ
อ่าครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ามันตลาดหุ้นเป็นอะไรที่มันมันจะแบบ
อืม
extreme
อืม
มากๆได้เป็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งบางทีบางทีเราอาจจะเห็นเอ่อดัชนีตลาดหุ้นอาจจะขึ้นได้อีกทั้งทั้งที่แบบว่าเอ่อตามถ้าดูตามมูลค่าที่ควรจะเป็นมันอาจจะไม่ควรจะถึงขนาดนั้นก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่คือตลาดหุ้นมันเวลาดีมันบางทีก็ดีจนเราขยี้ตาแต่
อืมๆ
ครับ
เวลาบางทีมันแย่มันก็แย่จนที่เราโอ้โหเราเราใจหายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นงั้น
อืม
ค่ะ
การลงทุนหุ้นก็ถึงบอกว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันครับ
อืมค่ะ
คงต้องถามย้อนไปว่ามีโอกาสจะได้เห็นเล่มต่อไปของออมจากน้อยไปสู่ล้านจะเกิดขึ้นอีกไหมครับ
เออ หนังสือใหม่
อ่า พอดีช่วงที่ผ่านมาก็แบบ ยุ่งหลายเรื่องก็เลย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 คิดว่าการที่จะมาเขียนหนังสืออีกสักเล่มหนึ่งก็อาจต้องใช้
ครับ เวลา
ใช้ความพยายามแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วช่วงนี้ก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีอะไรทำหลายอย่างก็เลย
ๆค่ะ
อืม
ก็ก็อาจคิดว่าอาจต้องอีกสักพักใหญ่ๆอะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ก็คิดแต่ในใจก็คิดว่าอยากจะเขียนอีกสักเล่มหนึ่งแต่ว่าคือ คือ ถ้าจะเขียนจริงๆก็คงจะต้องใช้เวลาแล้วก็เอ่อใช้ความพยายามค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะบางทีตอนหลังพอเราไม่ค่อยได้เขียนมันก็
ต้องดู ใช้เวลาอ่า
มันก็มันมันก็ไฟมันก็เริ่มจะมอดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มอดลง
<chuckles> ค่ะก็หวังว่าจะเห็นหนังสือของน้องกิติชัยอีกนะคะค่ะ
ประเด็น ในอนาคตนี่ประเด็นหนึ่งอยากถามน้องเป็นคนที่หนึ่งวางแผนชีวิตไว้แล้วก็เกษียณตัวเองอย่างรวดเร็วโดยการเป็นนักวางแผนเล่นหุ้นเนี่ยเมื่อสักครู่ได้คุยกับน้องซึ่งอยู่ปีสี่จุฬานะเขากำลังจะจบ
ครับ ครับ
เราก็ถามกันกับอาจารย์แหม่มว่าเอ๊ะน้องกำลังจะจบเนี่ยคิดจะทำอะไรปรากฏทั้งคู่บอกว่า
อยากทำธุรกิจ
ทำธุรกิจฮะไม่คิดจะไปทำงานก่อนเลยอันเนี้ยมุมมองของคุณกิตชัยคิดว่าหลักคิดแบบนี้ของเด็กซึ่งกำลังจบ
อืม
ปีสี่เองอ่ะ
จริงๆ
ปีสี่
เออ
แล้วผมผมผม
กำลังจบแล้วปีสี่
อืม
ผมก็ผมผมผมก็คิดว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้คือมีจะไม่เหมือนกับรุ่นรุ่นรุ่นพวกผมหรือรุ่นรุ่นก่อนหน้าพวกผมที่แบบว่าเอ่อ
อืม
ทำงานจนหกสิบแล้วก็ค่อยเกษียณคือผมสังเกตว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำงานสัก
อืม
ยี่สิบกว่าปีแล้วก็จะเกษียณแล้วอะไรเป็นต้นแล้วบางคนก็อยากจะแบบเริ่มต้นจากการทำธุรกิจเองก็มีแต่ผมบอกว่าผมอยากจะบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงนะครับการเริ่มต้นธุรกิจ
อืม อืม
โดยที่เรายังมีประสบการณ์ค่อนข้างน้อย
อืม
ถ้าเอ่อเอ่อเพราะเงินที่ลงทุนในธุรกิจมันก็แล้วแต่แต่ละคนว่าจะเริ่มทำธุรกิจในระดับไหน
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าธุรกิจที่แบบใช้เงินไม่เยอะมันก็อาจจะความเสี่ยงอาจจะไม่เยอะแต่ว่าแต่ว่าผมว่าทางที่ดีเนี่ยมันถ้าถ้าคิดว่าจะทำธุรกิจประเภทไหนอาจจะเริ่มต้นไปสมัครงานกับ
ครับ เป็นลูกจ้างเขาสักหน่อย
บริษัทที่เขาทำธุรกิจคล้ายๆอย่างนี้สินค้าประเภทนี้ก่อน อย่างน้อยเราเราจะได้รู้จักเอ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็วัตถุดิบเป็นยังไงแล้วก็ตลาดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม มีประสบการณ์ อืม อืม ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้อะไรพวกนี้พอเรามาทำธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ความเสี่ยงก็จะลดลงเพราะเราเราเริ่มมีความรู้และมีประสบการณ์จากการทำงานสักสักอย่างน้อยสักผมคิดว่า
ครับ อืม
เออถ้าจบแล้วเนี่ยถ้าทำงานสักสามสี่ปีเอาแบบได้ได้
ให้หาประสบการณ์ก่อน
ไปทำในใน field ในในธุรกิจที่เราคิดว่าเราอยากทำเปิดเปิดธุรกิจของส่วนตัวเองอะไรเงี้ยสมมติอยากจะขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็อาจจะไปสมัครไอ้บริษัทที่ทำที่เขาที่ที่เขาทำธุรกิจกับพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างน้อยเราก็
ครับ
เรารู้จักลูกค้ารู้จักผลิตภัณฑ์รู้จักวัตถุดิบอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืมอืม
แล้วรู้รู้จักวิวิธีการทำการตลาดของ
ครับ
ของของธุรกิจเหล่านี้ว่าเขาทำการตลาดยังไงอย่างเงี้ยเราก็เราก็จะพอ get idea ละทีหลังพอเรามาทำเองเนี่ย
ครับ
มันก็สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราโอกาสที่จะล้มเหลวมันจะลดลงโอกาสจะประสบความสำเร็จก็จะมากขึ้น
ครับ
ผมแนะนำว่า น่าจะน่าจะเริ่มจากไปการทำงานของเอ่อกับคนอื่นเขาเขาก่อน
หาประสบการณ์สักสองสามปีก่อน อืม
ให้มีประสบการณ์ก่อนเพราะว่าการลงทุนส่วนมากมันก็มีความเสี่ยงนะถ้าเริ่มต้นจากธุรกิจที่เราไม่เคยทำแล้ว แล้วเราจู่ๆไปทำถ้ามันล้มเหลวบางทีนอกจากเงินทองที่ที่เสียไปแล้วบางทีมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกเราก็กลัวที่จะไปเริ่มต้นทำธุรกิจอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับคำถามสุดท้ายครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงครับ
คำถามสุดท้ายครับคุณกิตชัย
ค่ะ
ถ้าปีหกห้าท่องเที่ยวกลับมาบ้างเนี่ยโอกาสฟื้นทางภาพรวมเศรษฐกิจจะดีขึ้นบ้างไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับผมพอดีเสียงตรงนี้มันดังว่าไงนะครับผม
ครับคำถามสุดท้ายนะครับคำถามสุดท้าย
ครับ
ปีหกห้าเนี่ยถ้าท่องเที่ยวกลับมาบ้างเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจเราฟื้นตัวขึ้นบ้างไหมครับ
ครับ คิดว่าคงจะฟื้นตัวได้ได้บ้างครับเพราะว่าเพราะว่าคือจริงๆคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยประมาณสิบกว่าเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะ เอ่อไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารผับบาร์หรือว่าร้านนวดหรือหรือว่าสินค้าต่างๆที่ขายในในในที่ให้สถานการณ์นักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะมันมีผลกระทบกับกับเศรษฐกิจกับคนเนี่ยค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมติถ้าถ้าสมมติถ้า
ครับ
เอ่อ มีนักท่องเที่ยวได้กลับมาอย่างน้อยสักถ้าปีหน้าถ้าปีหกห้าเนี่ย เอ่อให้กลับมาสักประมาณสัก เจ็ดแปดล้านคนแต่นี่คืออาจจะฝันหวานก็ได้นะฮะ
สามสิบ เจ็ดแปดล้านคนอืม อืมอืม
มันก็มันก็คงจะช่วยได้ช่วยได้บ้างเมื่อเทียบกับปีนี้ซึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณสัก ถึงล้านคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ล้านคนใช่ใช่ครับ
นะครับ
ไม่ถึง <chuckles> ค่ะ
ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณติกิติชัยเตชะงามเลิศที่มาร่วมพูดคุยกับภาพรวมเศรษฐกิจและการเล่นหุ้นของปีหกห้าขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากครับครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมดเวลาของตรงประเด็นนะครับวันนี้ฉลองกันอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้กลับมาทำงานปกติครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ